วันนี้ก็น้องมนาจะพาทุกคนไปเจอสาว น้องสาวหนูนาเองค่ะทุกคน เป็นเพื่อนที่เคยเห็นงาน
ไปเล่นจักมือนะ
สองวันจ้า
อายกล้องแล้วตอนนี้ ไปเล่นอยู่ไสเนี่ย
ถนนข้าวสารแล้วก็อะไรนะห้วยขวาง
ไม่กลัว
ห้วยขวาง
เออ
ชวนลุงไปไหม
อยู่ห้วยขวางม่วนบ่
ส่วนลุมไม่ได้ไปนะเพราะว่า ฮะ
คนหลายบ่อยู่ห้วยขวาง
เหมือนเล่นในถนนน่ะ เออ
กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะวันนี้ก็พบกับสอง Bai.kpg เส้นเก่าเส้นเคยนะทุกคน วันนี้ Bai.kpg ก็จะมาเล่นสงกรานต์อยู่ที่ สยามแล้ว ตอนนี้ Bai.kpg ลงจากสถานี ชิดลมนะครับทุกคนตอนนี้ยืนอยู่ตึก นี่เนาะอาคาร เพลิส เพรสิเดนต์นะครับทุกคนเพรสิเดนต์ ครับตอนนี้เขาก็นัดสาวลาว แน่นอน นัดผู้สาวลาวที่เขาอยู่เซ็นทรัลเวิลด์เขาไปก่อนแล้วทุกคนเพื่อนของน้องโนนาเองทุกคนอ่ะโนนาสบายดีกล้องเนาะ
สบายดีทุกคน สบายดีเด้อหนูนา วันนี้ก็น้องหนูนาจะพาทุกคนไปเจอสาว น้องสาวหนูนาเองค่ะทุกคน เป็นเพื่อนที่เคยเห็นงานมาก่อนไป ไปเบิ่งกันเลยค่ะทุกคน เอ้าจะอัดหรือเปล่า เดินไปข้างหน้าค่ะทุกคน บ่ฮู้ว่าจะเจอเขาหรือบ่
โอเคนะทุกคนตอนนี้เขาก็กำลังย่างไปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะทุกคน เรามาดูว่าสงกรานต์วันนี้ คนจะเยอะมากน้อยแค่ไหนทุกคนวันนี้ก็คือวันที่สิบห้านะทุกคน Bai.kpg มีแผนว่าจะไปถ่ายคลิปอยู่ ถนนข้าวสารแล้วก็ไปที่ สนามหลวงนะวันนี้ทุกคน วันนี้ใจว่าจะได้ไปหรือบ่นะทุกคน นี่ทุกคนข้างหน้านี่ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับทุกคน นี่
เนี่ยเดินกำลังเดินเนี่ย เนี่ยตรงสะพานเนี่ยจะไปเนี่ยบิ๊กซีพังเนี่ย
ไม่มีนะคนวันนี้ อยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ไม่มีนะ
เนี่ยกำลังเดินมาเนี่ย
น่าจะไม่ได้เล่นแล้ว
ตรงไหนตรงต้นไม้เหรอ
นะครับทุกคน นี่เนาะตอนนี้ Bai.kpg
ใช่ใช่
ดูภาพบรรยากาศ อยู่เซ็นทรัลเวิลด์
ไม่ตอบใครด้วย
วันนี้วันที่สิบห้านะทุกคนเวลาประมาณ สองโมง บ่ายสองนะครับทุกคนตอนนี้ นี่ให้ดูบรรยากาศ ถนน เกลี้ยงหมดแล้ว วันนี้ที่ยังเล่นอยู่ก็ถนนข้าวสารยังเล่นอยู่นะทุกคนเพราะว่าถนนข้าวสารเล่นแต่แต่วันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับทุกคน และก็ สวนสนามหลวงก็คือ เล่นตั้งแต่วันที่สิบ เอ็ดหลักๆเล่นวันที่สิบสองนะครับสนามหลวงจนถึงวันที่สิบห้า นะครับเดี๋ยว Bai.kpg ถ้า อะไรยังไงก็จะพาไปถ่ายอยู่ ถนนข้าวสารวันนี้นะครับทุกคนวัน สุดท้าย โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ Bai.kpg ก็อยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับทุกคนอยู่ฝั่งบิ๊กซี นี่ ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้เล่นสงกรานต์แล้วนะที่เซ็นทรัลเวิลด์ สถานที่ต่างๆเก็บ เรียบร้อยนะครับสะอาดเก็บ นะครับทุกคน ซึ่งที่ หน้าเซ็นทรัล ที่ Bai.kpg ไปถ่ายเมื่อวันที่สิบสามก็คือมีเวทีใหญ่ๆ อันนี้เต็มหมดนะทุกคนแต่ตอนนี้เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เหลืออะไรแล้ว นะฮะ ตอนนี้ Bai.kpg ก็ ย่างไปหา เพื่อนน้องนูนาอยู่หนึ่งคน สาวลาว ไม่แน่ใจว่าเขามาจากคน นะครับเพราะว่าเขามาก่อน Bai.kpg อีก นะทุกคน สรุปอยู่ไส นี่ เดี๋ยว Bai.kpg พาทุกคนมาเบิ่งความเรียบร้อยนะครับนี่ คือ หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือ เจ้าหน้าที่ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เหมือนปกติเลย นะครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้คือเมื่อวานนี้คือ คนก็เยอะอยู่นะ อยู่ในนี้แล้วก็วันที่สิบสาม วิธีต่างๆนะตอนนี้ไม่ได้ขยะชิ้นเดียว แทบจะไม่มีแล้วในนา เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ นะทุกคน แทบจะไม่มีแล้ว แต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งบิ๊กซี เดี๋ยว Bai.kpg พาทุกคนเบิ่งจุดจุดนี้นะ นี่นะครับบริเวณนี้คือมีผู้คนเล่น กันเต็มเลยนะเมื่อวันที่สิบสามหรือว่าวันที่ ที่ Bai.kpg ไปถ่ายทุกคนคือทุกคนเห็น และในตอนนี้ก็คือ สะอาด งามตาเนียนเป๊ะนะครับไม่มีเมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับดู Bai.kpg ให้ดูนะครับ ขยะชิ้นเดียวแทบจะไม่มี นี่แหละสุดยอดนะครับ ประเทศไทยเวลาเขาจัด แล้วเขาก็รีบเก็บให้มันสะอาด สุด ซึ่งวันนี้วันที่สิบห้าก็ยังมีคน มาเยอะอยู่นะมีถือปงถือปืน พร้อมที่จะเล่นน้ำ อยู่กันนะ นี่ทุกคน เห็นไหม สรุปอยู่ใช่
เนี่ยเขาเปิดกล่อง อยู่ตรงน้ำ
ตอนนี้โนนาก็ยังหาเพื่อนไม่เห็นอยู่ โอเคแล้วก็ตอนนี้เขาก็ได้ พอเพื่อนของน้องโนนาแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ นี่สาวลาวที่นัดไว้ มากันจะคนนี่ มากันจะคน แม่นมันบ่นี่ มากันจะคน สี่คน
ไอ้มาสี่คน
พากันไปเล่นใส่ต่อ โอเคนะทุกคนตอนนี้เขาก็ได้พอเพื่อนแล้วนะ สัมภาษณ์เนี่ยสัมภาษณ์เนี่ย
ฮะ
เขาสามคุณไม่ได้ไปแล้ว
อะไรจะมา
ขี้อาย
ไม่น่าจะบอก
พี่ครับสัมภาษณ์หน่อยมาจากไหน
ฮะ มาจากไหน
อันนี้เป็นคนลาวหรือว่าคน
ผมพม่าจ้ะ พม่า
คนลาวคนเดียว
เราคนเดียว
ลาวคนเดียว
จะไปไหนต่อเนี่ย
บัวกันมานี้ไม่ไม่เป็นไร
อายกอง
เขาขี้อาย
โอเคแล้วทุกคนก็คือ ผู้สาวขี้อายกอง เดี๋ยว Bai.kpg พาเบิ่งจุดนั้นนะทุกคน นี่จะมีจุดนี้มีคน เล่นแน่นะทุกคนสีดน้ำกัน นะ บอนนี้ บรรยากาศตอนนี้เหมือนฝนจะตกเลย บรรยากาศ นะทุกคนยังคึกคืนอยู่ นะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ กับ Bai.kpg ก็ยังอยู่ เซ็นทรัลเวิลด์นะทุกคน เวลาก็สิเข้าสามโมงแล้วทุกคนว้าวฝนตกตอนนี้ ฝนตกแล้ว โมโหว่าเขาจะไปได้หรือบ่ ถนนข้าวสารเพราะว่าตอนนี้ฝนตก โน่น ฝนตกแล้วทางโน้นครับ ซึ่งวันนี้กับวันที่สิบห้าก็ยังมีคนเล่นอยู่นะ สงกรานต์อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แต่ว่า ดนตรี หรือว่านี่ตรงหน้านี่เขาเก็บหมดแล้วทุกคน เก็บ พวกดนตรีดนตรี วงดนตรีที่เขาเล่นกันตรงนี้เขาเก็บหมดแล้วนะครับทุกคน แต่ว่ายังมีฝั่งนี้ฝั่งบิ๊กซียังมีคนเล่นอยู่ นะ ส่วนนี้ก็มีคนสีดน้ำกินน้ำกันอยู่เพราะวันนี้ตอนนี้ฝนตก นี่ยังมีเล่นน้ำสีดน้ำอยู่นะทุกคน เดี๋ยวไว้จะมาเบิ่งความเรียบร้อยนะทุกคน คือวันนั้นที่ Bai.kpg มาถ่ายคลิปอยู่ เซ็นทรัลเวิลด์นะทุกคนมี นี่ตรงนี้มันจะมี รางน้ำอยู่ตรงนี้นะทุกคน แล้วตรงนั้นก็จะมี วงดนตรี ที่เขาเล่นคอนเสิร์ตกันนะ นี่ แต่มาเบิ่งวันนี้เนาะ สะอาดกริบ น่าจะเก็บเมื่อวานนี้เล่นเสร็จก็เก็บ เลยนะทุกคน เก็บทำความสะอาดเรียบร้อยนี่ เห็นไหม ทุกคน เมื่อวันก่อนที่ Bai.kpg ไปถ่ายนี่แต่นี้มันจะมีวงดนตรี มี รางน้ำ นะทุกคน ส่วนตรงนู้นยังไม่ได้เก็บ นะฮะ วันนี้จะพาสองสาวไปถนนข้าวสารไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ฝนตก นะ ตามที่ Bai.kpg เพิ่งในแผนที่ก็จะมีถนนข้าวสารเริ่มเล่นตั้งแต่วันที่สิบสาม วันที่สิบสามวันแรกที่ Bai.kpg ไป แล้วก็วันที่สิบสี่เมื่อวานนี้คือคืน Bai.kpg ไม่ได้ไปนะเมื่อวานนี้เหนื่อย ก็เลยไม่ได้ไปถ่ายให้ทุกคนดู โน่นทางโน้น สัมภาษณ์ดูสัมภาษณ์ไปเล่นจักมือละ ไปเล่นจักมือละ
สองวันจ้า
อายกล้องแล้วตอนนี้ ไปเล่นอยู่ไสเนี่ย
ถนนข้าวสารแล้วก็อะไรนะห้วยขวาง
ไม่กลัว
ห้วยขวาง
เออ
ชวนลุงไปไหม
อยู่ห้วยขวางม่วนวะ
ส่วนลุมไม่ได้ไปนะเพราะว่า ฮะ
คนหลายว่าอยู่ห้วยขวาง
เหมือนเล่นในถนนน่ะ เออ
จะลาอยู่เนาะ
อยู่ถนนข้าวสารกับห้วยขวางอันไหน
อ่ะไม่ได้ลงจากรถอ่ะมันเป็นแบบ
ไปดูเฉยใช่ไหม
เล่นในรถ
ตุกตุกอะไร
อ๋อ
เล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่อันนี้คือฮันพลไม่ตกอะไรจะพาเรียนไปว่า เออคำเจนอาหาร
อันนี้มาเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยฮะก็มาเมื่อนี้บ่
เพิ่งมาวันนี้แหละ ตอนแรกจะออกไปมิกซีแต่ว่าเลยมาที่นี่เลย ไปวัดมาแล้วไปวัด
เข้าลมเข้าลมดีกว่าฝนตก
ฮะ
ตอนนี้ไม้เปียกมาแล้ว ฝนตกแห้งอยู่นะทุกคน นี่ตอนนี้เราก็เข้าไป ในเซ็นทรัลแล้ว บ่แน่ใจว่าสิไปได้หรือบ่เนาะถนนข้าวสารเพราะว่าฝนตก นี่จุดนี้ที่ Bai.kpg ไปถ่ายตอนนั้นมันจะมี วงดนตรีนะครับทุกคนแล้วตรงโน้นมีรางน้ำ นี่มันจะมีรางน้ำบอนเขาเล่นน้ำทุกคนนี่เขาเก็บเรียบร้อย ไม่เหลืออะไรแล้ว แต่ว่าผู้คนก็ยังมามาอยู่เล่นน้ำได้อยู่ นะทุกคน นี่เวทีตรงนี้ยังยังบ่ได้เก็บนะทุกคน ตรงที่เหมือนแบบเอาทะเลมาตั้งอยู่ตรงนี้ ฝนตกซ้ำเลย โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ Bai.kpg ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนไว้เจอคลิปหน้าหรือว่า อี พี หน้า เพราะว่าตอนนี้ฝนตกเริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นแล้ว บ๊ายบาย